สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับ กับชุดของ Mask Rider นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมี Challenge ก็คือเราจะไม่เก็บหมวกเกราะ แล้วก็ กระเป๋านะฮะ เราก็ไม่เก็บปืนด้วยนะ จะจะเก็บเป็นมีดแทนนะครับ เก็บยาอะไรพวกนี้ครับ วันนี้เราก็จะไป สร้างความปั่นป่วนกันภายในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับว่าจะป่วนขนาดไหนนะ โอเค ไหนดูซิมี โอ้มี ชุดเทพด้วย มีชุดเทพด้วย มีคนมีคนไล่ต่อยผมด้วยนะ แหมพวกนี้ แหมวัยรุ่นวัยรุ่นเลือดร้อนจริงๆเลย ดูไอ้คนนี้ครับดูไอ้คนนี้ อยากไปเปล่าอยากไปกับเราเปล่าเราเป็นมาสค์ไรเดอร์นะทักทายทักทายนะครับ มีทักทายกันด้วย โอเค นี่คือสัญลักษณ์นะครับว่าเขาเขาอยากเล่นกับเรานะ นั่งสองครั้งเนี่ยนะ แต่เต้นให้ดู โอเคเราต้องขึ้นบินแล้วเราต้องขึ้นบินแล้ว โอเควันนี้เราจะลงไปป่วนกันที่ไมต้านะครับ แผนของผมนี่ก็คือ เราจะไปยืนล่อคนที่สะพานนะครับ เราจะไปหาพันธมิตรกัน ว่าเราจะได้พันธมิตรกี่คนนะวันนี้ เราจะไปแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ขอขอขอฆ่าสักหนึ่งคนได้ไหมวันนี้ คนเดียวนะ โอเคเนี่ยมันมันไม่มีคนลงนะครับ นะสังเกตดูไม่มีคนลงเลย หรือหรือผมไม่เห็นก็ไม่รู้ โอเคผมลงโกดังเลยนะ ไม่เก็บหมวกด้วย แปลกนะเวลาผมจะ ทำ challenge อย่างเงี้ย มันจะมีของดีๆมาให้ตลอดเลยนะให้เก็บเนี่ย เก็บยากันครับ หามีดก่อน เราต้องใช้มีดนะเราต้องมีอาวุธคู่กายสักหนึ่งชิ้นนะครับไม่งั้นเราไป เอาหมัดไปต่อยเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับ มันต้องมีดาบประจำตัวมาสค์ไรเดอร์นะครับ เก็บยามา เราเราคูณสี่เห็นไหมครับ เวลาที่เราทำ challenge อย่างเงี้ย มันจะมีของดีๆมาให้เก็บตลอดเลย แต่พอเราเล่นจริงจังอย่างเงี้ย ลง rank อย่างเงี้ย โอ้โห แทบจะไม่มีของมาให้เก็บเลยก็ว่าได้นะ โอเค เราได้เคียวมา มาสไรเดอร์เคียว โอเคครับ มาสไรเดอร์เคียว มาสไรเดอร์เคียวก็มา ไม่เก็บอะไรทั้งสิ้นนะ ผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะได้นะ วันนี้ มันมีจุดที่เราจะไปดึงดูดความสนใจกับผู้คนได้อยู่นะครับ อย่างเช่นเราไปยืน เราเราจะต้องไปจอดรถอยู่กลางสะพานทางเชื่อมที่ข้ามมาจากค่ายทหารนะครับ เราจะไปยืนนิ่งๆเลยนะ ดู เราจะดูกันครับว่า จะมีคนให้ความสนใจกับเราไหมนะ เมื่อกี้อะเสียงเท้า เสียงเท้า บอทหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมันเดินอย่างนั้นน่ะ เอ้ย บอทหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ไม่บอทก็ เออ ผมว่าไม่ใช่บอทแล้วล่ะ เดินอย่างเงี้ย ข้ามเออเจอมาสไรเดอร์เคียวเข้าไป โอ้โห ดูดิ ของอย่างดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปหารถ รถประจำประจำกายของมาสไรเดอร์นะครับ เป็นมอไซค์นะ โอเค มาแล้วครับ รถนะ เราก็ได้รถมอไซค์แล้วนี่ โอ้โห เท่อะไรอย่างงี้วะ นะ พับจี เนี่ย นึกว่า Free Fire นะครับ <laughs> เอาแล้วมาสไรเดอร์เราได้รถแล้ว ความเก่งมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปนะครับ โอเค อ้าว มีคนยิงกันนะครับในแฟลตนะ บ้านพักของค่ายทหารนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดักเขาอยู่แถวสะพานดีกว่านะ หาพันธมิตร หาพันธมิตรนะ วันนี้เราไม่มาฆ่าใครละ ฆ่าไปตัวเดียวก็พอละ เอ้ยเอ้ยแหม เกือบตายครับคุณผู้ชม ไปครับ สะพานนี่คือ คือมันต้องมีคนน่ะ มันต้องมีคนขึ้นกับผมอ่ะ ผมมาแบบเป็นมิตรอ่ะวันเนี้ย เราจอดขวางตรงกลางเลย แล้วเรายืนนิ่งๆเลยเนาะ ยืนนิ่งๆเลย เก็บเคี้ยวก่อน ยืนนิ่งๆเลย ไหนดูซิ มันจะมีคนมาไหมนะ แล้วมันจะฆ่าเราไหมครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย เป็นมาสไรเดอร์นะ ฮีโร่ของทุกคนเลยนะ ไม่มีใครฆ่าฮีโร่ได้ลงคอหรอกครับ ฮีโร่เลยนะครับมาสไรเดอร์นะครับปราบเหล่าร้ายนะครับ มนุษย์มนุษย์ทุกคนก็คงไม่อยากฆ่าผมนะครับ เฮ้ยมีรถมาแล้วมีรถมาแล้วมีรถมาแล้ว เฮ้ยนายนายนาย อย่าอย่าอย่าชนเลยมันจะชนผม เฮ้ยเราเป็นมิตรนะ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง นายฮัลโหล โดดก่อนไม่มีอาวุธ เฮ้ยเขาไม่ยิงว่ะ เฮ้ยขับไปใกล้ก่อน ช้าๆครับช้าๆครับเราต้องเป็นมิตรไว้ นี่ผมมาสไรเดอร์จ้า เฮ้ยเขาเขาเล่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเขาขึ้นรถเฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอาอ่ะคุณผู้ชม นะเราได้ เราได้พันธมิตรแล้วครับนะเขาอยากไปกับมาสไรเดอร์เคียวนะครับ โอเคเราจะคุ้มครองนายเองนะฮัลโหล เราคือมาเอ้ยมีคนยิง มีคนยิงครับมีคนยิงเอ้ยต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ยเราเป็นมาสไรเดอร์เราต้องคุ้มครอง มนุษย์ทุกคนนะครับ จอดรอก่อน เนี่ยมันอยู่ข้างหน้านายอย่า ขึ้นรถขึ้นรถ เอ้ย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 โอ้โห เอ้ยเราปกป้องเขาไม่ได้ เฮ้ยมาจากไหนวะ โอ้โหมาสไรเดอร์ก็โดนไล่ยิงครับโอ้โหโอ้โห มันใจร้ายอย่างนี้เนี่ย ทำไมใจร้ายกับ มาสไรเดอร์กอบกู้โลกได้ไงเนี่ย ใส่ยาก่อนใส่ยาก่อน โอ้เขายิง เขายิง เพื่อนของผม เพื่อนผมต้องตายไป ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ถ้าทำกับเพื่อนเราได้อย่างนี้เหรอ เราไม่สู้หรอก เราจะไปที่อื่นกันนะครับ เราต้องปล่อยศพเพื่อนเราไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพันธมิตรคนอื่นก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปที่สะพานนะแต่เป็นสะพานอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ผมขอหายาก่อนนะ เพราะเลือดผมไม่เต็มนะครับ ยาน้ำสักกระป๋องสองกระป๋องก่อน ดูดิไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเอาเคี้ยวทิ้งก่อน เราจะไม่ฆ่าใครแล้วนะครับ เป็นความรุนแรง มัดไรเลอร์เราไม่ใช้ความรุนแรงแล้ว ขอยาน้ำ ขอน้ำดื่มก็ได้ ขอ energy ก็ได้นะ สักกระป๋องนี่ไง เพื่อให้เลือดมันเต็มนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะ อย่าไปป่วนคนต่อ เอาละครับคุณผู้ชม ผมมายืนรอที่สะพานแล้วนะ ที่ผมได้บอกไว้นะ ไม่มีคนมาเลย <laughs> เพราะแต่คิดว่าผมจะเปลี่ยนแผนนะครับ ผมจะไปยืนอยู่ที่กล่อง AirDrop นะ เราจะตามเครื่องบินเครื่องนี้ไปเลยนะ AirDrop ลงไหนเราจะไปยืนรอที่ตรงนั้นนะ เพื่อหาพันธมิตรรายใหม่ของเรา เดี๋ยวต้องลุ้นว่า AirDrop มันจะตกตรงแถวนี้ไหม ถ้าตกแถวนี้ก็โอเค ทำตามแผน โอเค เฮ้ย มาว่ะ AirDrop ลงตรงนี้ด้วย ใกล้ๆเลย เราได้พันธมิตรแน่นอนวันนี้ ไปใกล้ๆครับ เพื่อที่เราจะหา buddy ของเรานั่นเอง มาสค์ไรเดอร์อย่างเรานี่หาได้ไม่ยากหรอก จอดตรงนี้นะ เฮ้ย มีรถมาแล้ว มีรถมาแล้ว เฮ้ย มอเตอร์ไซค์เหรอ เฮ้ย ชุดมาสค์ไรเดอร์ป่ะน่ะ เฮ้ย ไม่แน่ใจต้องไปดูใกล้ๆ อ๋อ ไม่ใช่ อย่ายิงผมนะ อย่ายิงผม ผมเป็นมาสค์ไรเดอร์ <laughs> เฮ้ย เขาไม่ยิงผมอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย เอ้ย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  แต่มีคนอื่นยิงอ่ะ โถ่เอ้ย พอหาหาพันธมิตรได้นี่ ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย นาย โห ไม่รอมาสค์ไรเดอร์เลย เฮ้ย เพื่อนโดนยิงแล้ว โดนยิงแล้ว เราหลบอยู่ในนี้ก่อนนะครับ โอ้โห มันมันเดือดกันอย่างนี้เนี่ย ผมว่าถึงเวลาที่ผมต้องขยับเคลื่อนย้ายแล้วนะครับ โอเค โอเค ไป ไป ไปที่รถ อย่ายิงเรานะ อย่ายิงเรานะ โอเคครับ เราไปขึ้นเขากันนะครับ เพราะว่าวงบีบขึ้นเขานะครับ ขับด้วยความเร็วสูงเลย มาสค์ไรเดอร์อย่างเรานะ ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ไปกันครับ ไปกัน โอ้โห เลี้ยวรถ อ่า เกือบตกน้ำ ไปครับ รถมันเร็วอ่ะรถมันเร็วอ่ะเข้าใจปะ เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเขาทำอะไรกับมาสไรเดอร์ เขายิงผมแบบไม่โดนพื้นเลยนะ เข้าตัวผมทุกเม็ดนะครับ ผมว่ามันแหม่งๆแล้วนะ คุณก็จะเก่งเกินไปเลยนะครับ จบเลยภารกิจมาสไรเดอร์ผม โดนคนใจร้ายฆ่าซะแล้ว โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ มาสไรเดอร์นะครับ ไม่ได้ พันธมิตรผมตายหมดเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ